ครับ สวัสดีครับ ผมช่างบอยบ้านน้องดาวครับ ร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับผมคลิป
ครับ พิกัดอยู่ตรงไหนครับพี่
อ๋อพิกัดร้านเลยไหม
ครับผม
พิกัดร้านจะอยู่ที่ ตำบลไพศาลอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับร้านอยู่ติดถนนเส้น24เลยครับหาง่ายครับผมถ้ามาไม่ถูกไงพิมพ์ใน
ครับ ครับผม
Google Map ได้เลยครับลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับขึ้นเลยครับผมครับพามาถึงหน้าร้านเลยครับ
ครับ โอ้โหพามาดูเฟอร์นิเจอร์
เดี๋ยวคลิปนี้ เนี่ยมาชมเฟอร์นิเจอร์กันครับผมตอนนี้ครับผมอ่าง
ครับ
ตอนนี้เราผลิตเพิ่มขึ้นมาได้หลายใบเลยครับตอนนี้ ครับเพราะว่าจากคลิปที่แล้ว
โอ้โห ครับ
การตอบรับดีมากครับ ของไม่พอขายเลย
ของไม่พอขาย
ครับผมก็เลยคลิปนี้
อันนี้รีวิวให้ดู
ครับจัดเต็มเลยอ่างครับอยากได้แบบไหนไซส์ไหน
ครับ
ครับผม
มีอันเดียวในโลก
จัดเต็ม ใช่ครับทุกตัวชิ้นเดียวในโลก
<laughs> ชิ้นเดียวในโลกหมด
<laughs> ครับ
มีราคาแจ้งไหมครับช่างบอย อย่างหลังนี้สวยๆเนี่ย
อันนี้ อยากใบใหญ่นี่5,800พวกนี้ 5,500ครับไซส์นี้5,500 ครับ
5,800 ตัวนี้ฮะโอ้โห
เป็นไม้มะค่าทุกตัว
แล้วทำจากอะไรทำไมมันเป็นโค้งๆเป็นท่อนไม้
ครับ ตัวนี้เป็นท่อนไม้ ใช่เป็นท่อนไม้มะค่า
ครับ
พอดีจังหวะไปได้ไม้ท่อนมาเนี่ยอย่างตัวนี้กับตัวนี้
ครับ
เป็นไม้ท่อนเดียวกัน
โอ้นี่ตัวนี้
เนี่ย ใช่ตัวเนี้ยจะมีคู่หนึ่งครับแต่ละตัวมันจะมีคู่ของมันอยู่อันเนี้ยจะเป็นคู่นี้
โอ้เป็นไม้แท้
ครับ เนี่ยผมมันจะเป็นไม้ท่อนหนึ่งยาวมาเนี่ยผมก็เอามาตัดครึ่ง
ครับ
ครับตัวนี้เป็นไม้มะค่าทั้งหมดเลย
เป็นไม้มะค่านะครับ
ครับตัวนี้เป็นประดู่ ตัวนี้ประดู่ ครับใบใหญ่
กว่าจะได้เป็นไม้แบบนี้
ครับแล้วก็จะมาอีกไซส์หนึ่งครับ 4,800 ไซส์นี้
ครับ ครับ
ครับ
ตัวนั้น 4,800
ใช่ครับตัวนี้
ตัวนี้ก็สวยเด็ดแบบ
4,800 ครับตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่ครับ
อีกแบบหนึ่ง ไม้ประดู่
นอกนั้นจะเป็นไม้มะค่าหมดเลย ครับ
ไม้มะค่าก็ 4,800 ไหมครับ
ใช่ครับ 4,800หมดเลย ตรงนี้ดูครับรากไม้
โอ้โหตัวนี้
ที่เราได้มาครับสวยงามมากครับผม
สวยงามทุกตัวโอ้ทุกตัวนี่มันไม่ได้มีแค่อ่างมันยังมีอะไรเนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไรครับไว้สบู่เหรอ
ครับ ครับ ครับอันนี้จองแล้วครับที่วางสบู่วางอะไรได้ครับ
โอ้
ทุกตัวจะมีก๊อกน้ำให้เรียบร้อยหมดนะครับ
จะมีก๊อกน้ำให้
ใช่ครับ
และมีสะดือให้นะครับทุกตัวนี่
ใช่ ครับ
ให้เรียบร้อย
ให้เรียบร้อยหมดนะครับ
สามารถเอาไปใช้งานได้เลย
ใช่ครับผม
โอ้ ตัวนี้ราคานี้
นี่มีหลายตัวมาก
ครับ
ครับ แล้วก็ จะเป็นเก้าอี้อย่างหลังนี้ตัวนี้
ไปเดินตรงไปฝั่งนี้ก่อนก็ได้ครับวันนี้มี
ตัวนี้ก็ลูกค้าจองแล้วอันนี้ ผลจากคลิปที่แล้วที่ลงไปครับผมอันนี้เป็นลูกค้ามาจากอุบล
ครับ
อำเภอเขมราฐหรือเปล่า
โอ้โห
ครับนั่น
จองตัวนี้เหรอครับ
ครับจองเอาไว้ครับ
เข็มละ
ครับเที่ยวที่แล้วมาเอาของหมดไปเกือบ 20,000 ครับ
โอ้โห
แล้วก็จองตัวนี้ไปเพราะว่ารถเอาไปไม่ได้ครับตัวมันใหญ่ ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับช่างบอยถ้าเกิดว่าทำแบบเดียวกัน
ตัวนี้ 14,000
14,000
ครับตัวนี้ 14,000 จองแล้วครับผม
แต่จองแล้ว โอ้ถ้าใครอยากได้เป็นล้อเกวียนเหรอครับผม
แล้วก็จะเป็นชิงช้า ใช่อันนี้จะเป็นล้อเกวียนหมดเลย
ล้อเกวียน
ครับ
โอ้นี่ล้อเกวียนเก่าหมดเลย
ใช่ครับผม
เห็นชัดเจนมาก แล้วตัวต่อไปเป็นเขาเรียกอะไรตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นชิงช้าครับผม
ครับ เดี๋ยวช่างบอยลอง test ให้ดูหน่อยครับ test ระบบ
นี่ เป็นชิงช้าไซส์ประหยัด
โอ้โหเฮ้ยนี่นั่งได้
ครับนี่ครับผม นั่งสบาย
เออนั่งสบาย
เนี่ยพิงเต็มหลังดีครับ เสาใหญ่ๆครับ เสาไม้เต็งไม้แดง ครับ ตัวนี้
นั่งสองคนได้เนาะ
ครับ นั่งสองคนได้เนี่ย
นี่ฮะขยับ
แต่นั่งสี่คนไม่ได้นะครับ นั่งได้แค่สองคน
<laughs>
ตัวนี้
เออแน่นอนจริงๆ
ครับ
อันนี้สวยครับ
ถ้านั่งตักอะนั่งได้อยู่
สวยมากนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่นะ
4,800
โอ้ไม่แพงตัวนี้
ครับผม 4,800
ใช้เสาขนาดใหญ่ให้
ครับ
สามารถตั้งในบ้านได้ด้วยเนาะมันไม่เกะกะตัวเนี้ย
ใช่ครับ มันไม่เกะกะครับ ใช้พื้นที่น้อย
ใช้พื้นที่น้อยตัวนี้ราคา
ใช่
4,800
ครับ อันนี้ก็จองแล้ว
เริ่มมาเทิมตัวนี้
ครับ 11,000
11,000
ครับตัวนี้จองแล้วรอส่งครับ
อ๋อตัวนี้จองแล้วแต่ว่าสามารถถ้าเกิดว่าอยากได้แบบนี้สั่งทำได้ไหมครับ
สั่งได้ครับสั่งได้ครับ
ตัวนี้มีลูกค้าแล้ว
เป็นชิงช้าสไตล์โมเดิร์นครับ
โอ้โหดูไม้เต็มเต็มๆก้นเต็มเต็มๆไหมเนี่ย
ดู ครับ นั่งเต็มก้นอันนี้นั่งได้สามคน
ครับ
ครับผม
ข้างบนเป็นหลังคาทรงสไตล์โมเดิร์น
ใช่ครับ เป็นหมาแหงน
เพิงหมาแงน
ครับเป็นเพิงหมาแหงน
ครับ
ครับ
อุ้ยพอดีเห็นตรงนั้นอ่ะ ถามได้ไหมครับไอเขาเรียกว่า
อ๋ออันนี้ 14,000ครับ
โคมไฟ
ครับ
เฮ้ยเพราะว่า
โคมไฟ
หายากมากแบบนี้หาคนทำได้น้อยมากๆเลย
ครับ ตัวนี้เป็นโคมไฟช่อเป็นโคมไฟกลุ่มครับ
โอ้
เวลาไปตั้งในกลางสวนอะไรเงี้ยพอเวลาเราติดไฟจะสวยมาก ครับ มันจะเป็นห้าช่อ
ห้าช่อ
ใช่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวใหญ่
ครับ
เนี่ย
โอ้แล้วล้อเกวียน
ใช่ ตัวเนี้ยเราเทพื้นเสร็จเราไปวางเนาะเสร็จ เราแต่งตรงโคนตรงเนี้ย ให้มีเป็นพุ่มไม้พุ่มอะไรอ่ะ จะสวยงามมากหรือไม่ก็เป็นโอ่งก็ได้
ครับ
เป็นอ่างบัวก็ได้ ครับ ตรงเนี้ยครับ
ผมเห็นน่าจะเป็นทรงนิยมนะผมเห็นช่างบอยส่งเยอะมากๆเลย
ใช่ ตัวเนี้ยครับ ยังมีแค่เท่าไหร่หนึ่งสองเหลือสามตัว
เหลือสามตัวตัวละหมื่นกว่าบาท
ครับผมใช่ครับ ตัวนี้
โอ้โหมีตัวใหญ่
ครับพวกนี้ก็จองหมดแล้วนี่
โอ้ติดจองแล้ว
ครับพวกนี้จองหมดแล้ว
ไอตัวที่จองนี่กี่บาท
ตัวนี้ 6,500
6,500นะครับมีที่นั่งให้ข้างล่าง
ครับ ครับ
นั่งได้หรือว่าเอาไปตั้ง เอาไปนั่งเอาไปตั้ง
ตั้งกระถาง ตั้งกระถางครับ
แล้วช่อแบบนี้ล่ะครับเฉพาะช่อมีขายไหมช่อไฟแบบนี้ครับ
โคมไฟหัวเสา
ใช่ครับ
ตอนนี้หาดุมยากครับ ตัวดุมล้อเกวียน
มันต้องเป็นดุมล้อเกวียน
ใช่
ซึ่งหายากมาก
ตัวนี้หายากมากครับผม
ครับ
ตอนนี้ดุมรู้สึกว่าจะเหลืออันสุดท้าย
อ๋อตัวนี้อาจจะ
ครับ จะเหลืออันสุดท้ายแล้วตัวนี้
ครับ
นอกนั้นก็จะเป็นนั่น
ก็จะเป็น
ให้ช่างทำเอา
อ๋อ
ไปใส่โคม
ตัวนี้ก็จะเป็นงานที่ไม่ใช่ดุม แต่ว่าเป็น
ครับผม
การช่างที่ทำเอา
ใช่ครับผม
แต่ดุมล้อนี่เหลืออันเดียวแล้วหายากมากๆนะครับ
ครับผม
ตัวนี้
ครับ
เกวียนเหรอครับ เกวียนที่เราวางไว้สองเล่มเนี้ย
ตัวนี้เล่มละ18,000ครับ
เล่มละ18,000เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนี้
ครับ ตัวนี้แฉะนิดนึง
ครับ
ครับฝนตก
ตัวนี้เล่มละ18,000
ใช่ครับ
เป็นเกวียนเก่าโบราณแท้ไหมครับ หรือว่าทำมาใหม่
ใช่ครับเกวียนเก่าโบราณแท้เลย
โบราณแท้
ครับ อันนี้จะเป็นเกวียนของ ต่างประเทศครับ
ต่างประเทศ
ใช่ครับที่กำลังเป็นมีข้อพิพาทกันอยู่
<laughs> โอ้
ครับ
นี่นะครับเป็นเกวียนของต่างประเทศนะครับ
ครับเกวียนกัมพูชาครับ
กัมพูชา
ครับ อันนี้
โอ้ยังสภาพสมบูรณ์มากๆเลย
ใช่ครับผม
เหล็กเลิกนี่โบราณยังคงได้เห็นดุมเดิมนี่ยังมี
ครับ ใช่ครับผม
จะมีแค่ทำใหม่แค่ตัวนั้นก็มีแค่ไม้ไอ้ที่ค้ำข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่
ที่เป็นตัวใหม่
ใช่นอกนั้นของเดิมทั้งหมดครับ
ครับแต่ตัวนี้เป็นตัวเก่าหมดเลยครับเกวียน
ใช่ครับ นี่
โอ้ตัวนี้10,000 กว่าบาท
ครับ10,000 กว่าบาทครับเกวียน
กว่าบาทนะครับ ใครอยากได้ไปตั้งนะครับ
นี่
มีค่อนข้างที่จะหลายตัวตัวนี้ประมาณ3-4ตัวแล้วมั้งครับ
ครับตอนนี้เกวียนมีอยู่3-4เล่มที่สต็อกไว้
นี่ 3-4เล่ม
ครับ
โต๊ะ
ตัวนี้เอา
ยอดนิยมของเรา
ตัวนี้ก็คือลูกค้าขอซื้อแยกไปตัวหนึ่งก็เลยไม่เป็นชุดเลยทีนี้
อ้าว
ครับถ้า
โอ้ลูกค้าเอาเก้าอี้ไป
ครับตัวนี้12,000ครับเฉพาะเก้าอี้ครับ
12,000เฉพาะเก้าอี้เป็นล้อเกวียนเก่าโบราณของแท้ดุมล้อ
ใช่ครับผม ตัวนี้
ชัดเจนอุปกรณ์
12,000ครับผม
12,000นะครับ
ตัวนี้แล้วก็ตัวกลางสามารถแยกเอาไปทำเป็นโต๊ะครับหาเก้าอี้มาเสริมก็ได้ครับซื้อโต๊ะกลางไปก็ได้ครับ
ครับ
ถ้าเฉพาะตัวกลางนี้10,000ครับ
10,000
ครับก็ตัวกลางครับ
โอ้ไม้อย่างหนาเลยนะครับ
ครับเนี่ยเป็นอุปกรณ์ของเกวียนทั้งหมดครับ
ไม้อย่างหนาข้างล่างนี่เป็นอุปกรณ์ล้อเกวียน
ชิ้นไหนที่มีล้อเกวียนเข้าไปเกี่ยวข้องราคาจะค่อนข้างสูง
ครับ
ครับ เพราะว่าชิ้นส่วนของเกวียนแพงมาก ครับตัวนี้
มันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างอะไรมาทำ
ใช่
โต๊ะกลม
อันนี้ก็22,000ครับเก้าอี้6ตัว
เก้าอี้6ตัวใช้เป็นโต๊ะประชุมได้ไม้สัก
ล้อไม้สัก ครับ แล้วก็ตัวกลางไอ้วงกลางนี้จะเป็นไม้มะค่า
ครับผม
พวกนี้จะเป็นไม้มะค่าไม้แดงไม้ประดู่ครับผสมกัน
ครับ
ครับ ตัวนี้ ตอนนี้ก็6ที่นั่งเหมือนกัน
ตัวนี้6ที่นั่งเป็น
ครับ
โหตรงนี้ก็ไม้เก่าเหมือนกันนะครับ
ใช่ ตัวนี้18,000เท่านั้น
18,000เท่านั้น
ครับผม
นะครับตัวนี้ไม่ใช่ไม้ใหม่
ตัวนี้ ครับ
เป็นไม้เก่าทั้งหมด
ตัวนี้เป็นไม้มะค่าหมดเลยเก้าอี้เป็นไม้เต็งครับสี
เนี่ยแค่คิดถึงไม้
ครับผม อันนี้จะเป็นไม้มะค่า อันนี้จะเป็นไม้เต็ง
ครับ ครับ
ครับ
ลงสีให้ไหมครับช่างบอยหรือว่าปล่อยเป็นสีเปลือยนี้ให้
ปล่อยเป็นสีอย่างนี้ครับผม แต่ถ้าลูกค้าอยากให้ลงก็ลงได้ครับ
ครับ
ก็เพิ่มค่าสีเอาครับผม เพิ่มค่าสีเอา
ครับเดี๋ยวลงให้ลูกค้าได้
ครับ ตัวนี้
request มาแต่ถ้าไว้งี้ก็โชว์หน้าไม้โชว์ลายของไม้
ใช่
100% เลยไม้สวยมากเต็มอิ่มเลยโอ้โห
ครับ แล้วก็จะมีพวกโต๊ะพวกนี้ครับ เน้นเป็นไม้ประดู่กับไม้แดง นี่ครับ
โต๊ะพวกนี้สวยสมัยใหม่นะ
ใช่ อันนี้จะเป็นทำร่วมสมัย
ทำร่วมสมัย
ครับผม เพราะว่าบางทีลูกค้าไม่ชอบเกวียน เพราะว่าไม่อยากได้เป็นเกวียนจ๋าเลยทั้งหมดอย่างเงี้ย
ครับ ก็ร่วมสมัยกัน
ครับเรา ร่วมสมัยกัน
ครึ่งๆกัน
ครับ แต่ใช้เป็นไม้เก่าทั้งหมด ครับ เนี่ยไม้ประดู่ครับผมนี่ครับสวยๆเลย
สวยอ่ะ ครับ
ก็พวก
สวยมาก
ขัดหน้าสวยๆเงี้ยเอาไปลงสีจะสวยมาก
ครับในราคา
ครับ ชุดนี้ชุดละ18,000ครับ
ชุดละ18,000
ครับอย่างหนักครับ ผมยกแทบไม่ขึ้นอ่ะ อย่างหนักครับเนี่ย
<laughs> ถ้าไปตั้งไหนนี่อยู่ตรงนั้นน่าจะถาวร
ครับ ห้ามยกเล่นนะครับ
ห้ามยกเล่น โอ้
ครับ
ถ้ายกได้เอาไปเลย
ห้ามยกเล่นครับ
ห้ามยกเล่น
ครับ
ตัวนี้ก็18,000หมด
ใช่ครับมีอยู่1 2 3 4มี5ชุดครับผมแต่ถ้าเหมาหมดเดี๋ยวคิดราคาพิเศษให้
คิดราคาพิเศษให้บางคนเอาไปตามร้านอาหารเอาไปตามรีสอร์ทนี่อย่างนี้
ใช่ ครับ ตัวนี้
น่าสนมากๆเป็นไม้ประดู่ด้วยนะครับ
นี่เป็นไม้ประดู่ทั้งหมดเลย ครับ
ชุดนี้เหมือนกันหมดเนาะตัวใหญ่
เหมือนกันหมดเลยตัวนี้ ครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นพวกชิงช้าตัวใหญ่ อันนี้ก็14,000
14,000
ครับชิงช้าตัวใหญ่2 เมตรครับแล้วก็จะเป็นพวก 7,500 ครับ
7,500ขอดูตัว 7,500อีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อว่าบางท่านไม่ได้คลิปดูคลิปเก่าที่เราอัปเดตไปล่าสุดนี้ดูคลิปนี้
คุณ 7,500
อันนี้ 7,500
ครับ
ไม่เบาเลยนะครับความคลาสสิกของเขาเพราะเขามีอุปกรณ์ร่วมสมัยมีล้อเกวียน
ใช่ครับ
ส่วนประกอบหลักเลย
ครับนี่ชิ้นส่วนของเกวียนทั้งหมดเลย
ชิ้นส่วนล้อเกวียนทั้งหมดเลยนะครับ 7,500
แล้วก็จะมีตัวยาว2 เมตร ตัวนี้จะ10,000
10,000สำหรับตัวยาว2 เมตร
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้ 7,500นี่2ตัวที่เหลืออยู่ตอนนี้ 7,500
ใช่ครับเดี๋ยวจะมีมาเพิ่มอีกครับกำลังช่างกำลังทำกันอยู่ ครับตัวนี้ครับแล้วก็จะเป็นชิงช้าตัวเล็กรุ่น 4,000 กว่าบาทนี่
ครับตัวนี้
4,000 กว่าบาทผมทำมาไว้เยอะเลยเพราะว่าลูกค้าสนใจเยอะครับตัว 4,000 กว่าบาท
ครับ
ใช้พื้นที่น้อยครับราคาไม่แรงครับไม่เกะกะครับ
โอ้แต่
แข็งแรงแน่นอน
แข็งแรงมากหนักมาก
ครับ
ห้ามยกเล่น
ครับห้ามยกเล่นเด็ดขาดครับ
ห้ามยกเล่นฮะ
ครับแล้วก็นี่ครับ
เออเดี๋ยว
ขวัญใจคุณหนู
จริงๆแล้วตัวนี้น่าจะขอไปถ่ายข้างหน้านะครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวผมจะให้มุมให้มันมุมช่างบอยประมาณตอนอนุบาลนะครับกำลังน่ารักไอ้ช่างบอยยังเล่นได้อีกครับ
ยังเล่นได้ครับครับน่ารักเลยครับ
หมาโยก ตัวอะไรครับหมาโยก
2,500ครับ
อู้เป็นไม้เก่ามากเหมือนกัน
ใช่ครับมีไม้ประดู่ไม้เต็งไม้มะค่าครับก็ไม้แดงเนี่ยอันนี้จะเป็นหัวกวาง
ผมว่าตัวหัวกวางนี่จะออกก่อนเพื่อนเลยนะมันสวยอ่ะ
ครับหัวกวางครับตัวนี้แบบใหม่ครับแบบใหม่
แบบใหม่นะสวยมาก
เป็นหัวกวางครับ
หูกวางมีไอเป็นกวางแบบนี้มี4ตัว
มี4ตัวครับผมตอนนี้เขาแบ่งมาจากซันตาคลอสครับ
พอดีเลยนะครับใกล้คริสต์มาสแล้วอีกไม่กี่เดือนก็คริสต์มาส
นี่ นี่ครับผมคุณหนูไหนอยากขี่กวางครับมาหาช่างบอยได้ครับผมเดี๋ยวได้กวางไปขี่แน่นอนครับผม
2,000 กว่าบาทนะครับ
นี่ 2,000 กว่าบาทครับผม
ตัวนี้ทนทานมากๆเนาะ
ครับ
แข็งแรงมาก
นี่
ใช้ในร่มแล้วก็กลางแจ้งได้สำหรับตัวนี้
ครับผมนี่ครับ
ทั้งในร่มแล้วก็กลางแจ้ง
ครับมีหัวมีหลายตัวครับ
มีหลายตัวแล้วก็มี
รูปหมารูปกวางครับ
หมารูปกวาง
นี่หมา
วิรูปหมาก็น่ารักอีก
ครับผม
ดูออก
หมาครับ
คนทำเหมือนมีจิตวิญญาณในการทำนะครับ
ครับนี้
มันเป็นศาสตร์แล้วก็เป็นศิลป์ในการทำเรื่องนี้
ครับ
โอ้ตัวนี้โยกยาว
ครับ
มีร่มตรงกลาง
ครับหมาหมุน
ตัวนี้รางล้อเกวียนนะครับใช้เป็นล้อเกวียน
ครับเป็นล้อเกวียนเลยอันนี้ยังไม่ได้อัดจาระบีมันก็เลยฝืดครับผม
ตัวนี้จะหมื่นไหม
ครับ 14,000ครับ
ครับ
14,000
14,000
ครับ
ตัวนี้ราคา 14,000 นะครับ
ครับ
สำหรับตัวนี้
แล้วก็เป็นพวกงานไม้ธรรมชาติเป็นเก้าอี้
ครับงานไม้ธรรมชาติ
ครับ พวกเนี้ยตัว 3,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาท แล้วแต่ไม้
ที่วางโชว์ไว้นี่คือขายหมดทุกตัวเลยจำหน่ายเลย
ใช่ครับ ครับ อันนี้ก็จองแล้วโคมไฟ
โคมไฟ
ครับ
โคมไฟแบบนี้สวยทุกตัว แล้วก็รู้สึกว่าจะบางตาไปเยอะ แล้วก็จะมีตัวใหม่เข้ามาเสริม
ครับ
สำหรับโคมไฟ
ว่าตอนนี้ ของก็บางตาไปเยอะเลย
ของก็บางตาไปเยอะ
ตั้งแต่คลิปนั้นลงไปเนี่ยโอ้แผลงฤทธิ์เลย
<laughs> คนให้ความสนใจเนาะ กทม. สั่งอะไรสั่งพวกนี้สั่งเข้าไปค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
ครับ เป็นคลาสสิกที่มีชิ้นเดียวในโลก
ใช่ครับผม ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ไม่เหมือนกันอยู่แล้วสำหรับไม้ สายสะสมไม่ควรพลาดนะครับ
ใช่ใช่
หายากมากๆ เต็มอิ่มกับคลิปที่เราได้นำเสนอสินค้าของร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าฝากนะครับ ฝากช่อง YouTube ประจำทีมงานของเราคือช่อง YouTube ช่างบอยบ้านนอกดาวน์
ครับผม
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็เข้าไปชมคลิปในนั้นจะมีบ้านสวยๆอีกหลายหลังให้เราชมนะครับ
ครับ
โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณช่างบอยมาก เดี๋ยวคลิปหน้าเราไว้เจอกันใหม่
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ